สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงว่าที่หุ้นน้องใหม่ที่อยู่ในความสนใจในขณะนี้นะคะ คงจะหนีไม่พ้นบริษัท เจ อาร์ ดับเบิลยู Utility จำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งจะใช้ชื่อย่อในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่า เจ อาร์ ค่ะ และวันนี้นะคะเรามาร่วมพูดคุยกับผู้บริหาร แล้วก็ทำความรู้จักกับบริษัทให้มากขึ้นค่ะ รวมไปถึงนะคะการเตรียมความพร้อมในการเข้าจดทะเบียนในเซ็ตว่าจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณจรัญวิวัฒน์เจษฎาวุฒิประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เจ อาร์ ดับเบิลยู Utility จำกัดมหาชนหรือว่า เจ อาร์ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนื้อหอมมาก
ครับ
อยากจะถามคุณจรัญค่ะว่าความเป็นไปเป็นมาของบริษัทลักษณะของธุรกิจของเราอะเราทำอะไรบ้างคะ
เจ อาร์ ดับเบิลยู Utility จำกัดมหาชน เริ่มจัดตั้งเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก เราเติบโตจากธุรกิจโทรคมนาคมทาง ไอ ซี ที เป็นหลัก base แรกๆเนี่ยเรายังเป็น Labor Intensive ก่อนเราจะเข้ามาทำ Turnkey Solution เราเริ่มปรับตัวเอง เราเป็นตัวแทน Solution ทั้ง Nokia Siemens ทั้ง Huawei เจ อาร์ เป็นรายแรกๆที่เอา Huawei เข้ามา placing ในตลาดโทรคม จนกลายเป็นปัจจัยโดดเด่นของ เจ อาร์ ที่ขับเคลื่อนบนโทรคม แม้กระทั่งตามแนวรถไฟฟ้าสายสีต่างๆ ที่วันนี้เกิดผลการทำ Turnkey Solution การรื้อย้ายอุปกรณ์ เพราะด้วยปัจจัยที่ Core Switch หูเว่ยเนี่ย เจ อาร์ ขายมาประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ที โอ ที กลายเป็นปัจจัยส่งเสริมการแข่งขันให้กับ เจ อาร์ อีกด้านหนึ่งคือธุรกิจ เจ อาร์ เนี่ยเติบโตทางด้านธุรกิจอุตสาหกรรมไฟฟ้า เราเริ่มจากการทำ Substation จนเราเริ่มขยายงานออกไปทางเรื่องระบบสายส่ง สิ่งเหล่านั้นสร้างตัวเองและสร้าง practice แล้ว เจ อาร์ ก็เริ่มเติบโตในการทำการออกแบบเชิงระบบทั้งวงจร จนก้าวเข้ามาสู่ระบบการเปลี่ยนสายอากาศไฟฟ้าเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน ตามแนวรถไฟฟ้า และเกิดโครงการในแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เจ อาร์ ชนะโครงการนั้น สองพัน กว่าล้าน แล้วก็ได้มาตามแนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูอีก สามพันหกร้อย กว่าล้าน
ทีนี้รายได้ล่ะคะถ้าย้อนหลังไปประมาณสักสามปีตามที่เรายื่นไฟลิ่งเป็นไงบ้างคะ
ครับ ถ้า สาม ปีย้อนหลังไปเนี่ยยังสวิงช่วงปี สอง ปีแรกต้องอธิบายว่างานสื่อสารโทรคมเนี่ยมันเป็นงานที่เป็น season อย่างเช่นช่วงไหน
ค่ะ
สามจี มา สี่จี มา ช่วงนั้นจะ peak เยอะจากการขายจะเยอะ เราเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเราเองที่ยังทำอย่างนั้นอยู่ แต่ขณะเดียวกันเราเริ่มมาทำงาน Secure Backlog เรามาทำโครงสร้างใหญ่ พวกระบบสาธารณูปโภคใหญ่ๆ พวกระบบไฟฟ้า
ค่ะ
ระบบจ่ายไฟฟ้า โรงไฟฟ้า Substation สิ่งเหล่านั้นมันเริ่มทำให้การบริหารพอร์ตเราทั้งสองขาเนี่ยเกิดคู่ขนาน ทีนี้ข้อด้อยอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าสมมติงานปีใดขายอุปกรณ์เยอะ margin การขายจะต่ำ แต่ปัจจุบันพอ เจ อาร์ เริ่มปรับเปลี่ยนโครงสร้างมาทำ turnkey สมบูรณ์แบบในโปรเจกต์ใหญ่ๆ
ค่ะ
การ Secure Margin จะเริ่มยาวขึ้น และกลายเป็น long term ขึ้น ยกตัวอย่างอย่างงานสายไฟฟ้าลงดินที่ เจ อาร์ ได้มา สอง สัญญาเนี่ย สัญญาสีเหลืองมูลค่า สองพัน เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ล้าน
ค่ะ
แล้วก็มูลค่าสายสีชมพู สามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน สองสัญญามูลค่า หกพัน กว่าล้าน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร การ secure margin JR ทั้ง backlog ด้วย มันยาวไป สาม ปี ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นจุดเด่นเลยคือ งาน JR ไม่ใช่งานก่อสร้าง
ค่ะ
เราไม่ใช่งานโยธา หัวใจหลักในงานรถไฟฟ้าสายสีเนี่ย เราทำโยธาเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่เหลือเป็นงานออกแบบระบบ เป็นงานติดตั้งอุปกรณ์ เป็นงานเชื่อมระบบวงจร เปลี่ยนแรงดันไฟฟ้าที่จ่ายขึ้นตามอาคารสูง
ค่ะ
อย่างเช่นพวกคอนโดใหญ่ๆ นิคมอุตสาหกรรม หรือหมู่บ้านจัดสรรโครงสร้างใหญ่ๆ ที่มีการเปลี่ยนแรงดันไฟฟ้า JR จะทำงานอย่างนั้น ส่วนงาน main ซึ่งเป็นบ่อพักกลาง civil หลัก อันนั้นยังเป็นเจ้าของสัญญาแม่ อย่างเช่นชิโนไทยทำอยู่ครับ
ที่ปัจจุบัน backlog ของเราค่ะเป็นไงบ้างคะ
backlog เราวันนี้สัญญาหลักเลยที่เซ็นเข้ามาณ คิว สอง ที่เปิดเผยเนี่ยมูลค่าถึง หกพันสี่ร้อย ล้าน
อืม
เรามีการรองรับทั้งสายสีเหลืองสีชมพูเนี่ยจะก้าวไปอีกถึง สาม ปีข้างหน้าถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ อย่างในช่วงที่เรา เรียกว่าประสบปัญหาเกี่ยวกับโควิดแพร่ระบาดเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เราประสบปัญหายังไงบ้างแล้วเราแบบมีการแก้ไขมันยังไงบ้างคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือในช่วงแรกเนี่ยปัญหาใหญ่เลยคือการล็อกดาวน์ พอล็อกดาวน์เนี่ยทีมทำงานจะออกงานไม่ได้เลย
ค่ะ
นั่นโดนไปเดือนหนึ่ง แต่พอหลังจากนั้นเกิดการปรับเกณฑ์เรื่องเคอร์ฟิว
ค่ะ
ลักษณะงาน JR ยังเป็นงานภาคกลางคืน เพราะมันต้องทำในระบบสาธารณูปโภคหลักจะทำกลางคืน เราก็ยังติดเรื่อง manpower ว่าเขาจะไม่ให้เข้าพื้นที่
ค่ะ
อันนั้นคือช่วงแรก แต่หลังจากนั้นมาเราเริ่มปรับเปลี่ยนได้ ก็เริ่มเข้าเขาเรียกว่า S curve เราสร้าง S curve เพื่อทำโครงสร้างว่าเราจะขับเคลื่อนงานยังไง
ค่ะ
แต่สิ่งที่สามารถการันตีตัวเราเองได้คือการที่เรา secure backlog เนี่ยมันยืนตัวเราเองไป สาม ปี อันที่สองงาน JR ไม่ใช่งานอย่างที่อธิบายมาแล้ว มันไม่ใช่งานก่อสร้าง
ค่ะ
เป้าการก่อสร้างอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ civil
ค่ะ
ลักษณะงานคืองานออเดอร์งานจัดระบบวงจร แล้วก็สั่งออเดอร์ของเพื่อ placing แล้วถึงจะเชื่อมวงจรเปลี่ยนแรงดันไฟฟ้า ฉะนั้นงานจากนี้ไปการขับเคลื่อนเรื่องโลจิสติกจะกลายเป็นปัจจัย อย่างเช่นตู้ unit sub ตู้ใหญ่ๆ ถ้าตามริมถนนที่ท่านเห็น ตู้หนึ่งเนี่ยขนาดประมาณ สองถึงสาม เมตร ใช้ราคาประมาณ ห้าถึงแปด ล้าน ใช้เวลา ship ของประกอบของจากเยอรมันเนี่ยแปดเดือน
ค่ะ
แล้วค่อยโหลดมา ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันถูก fix ด้วย time frame ของรถไฟฟ้า ที่จะขับเคลื่อนเหมือนกัน เพราะว่าสัญญารถไฟฟ้าสีเหลืองสีชมพูเป็น พี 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 พอพี
ค่ะ
พี พี ด้วยตัวเขาเนี่ยเขาอยากให้งานเขาขับเคลื่อนเรื่องเรื่องรถไฟฟ้า แล้วก็ประมาณปลายปีหน้าอาจจะเกิดการทดสอบรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วด้วยซ้ำ
ค่ะ ทีนี้ที่เหลือของปีเนี้ยระยะเวลาเนี่ยค่ะ เรามีการเข้าไปประมูลงานเพิ่มไหมคะ
จริงๆ หลังจาก คิว สอง ที่เรารายงานกลตไปแล้วตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วเนี่ยเรามีการประมูลเพิ่ม
ค่ะ
ตัวเลขประมูลเพิ่มเนี่ยเรา plan ไว้จะเข้างานอยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย ล้าน
ทีเนี้ย JR เองเนี่ยเรามีจุดแข็งหรือว่าข้อได้เปรียบอะไรจากคู่แข่งเหล่านั้นคะ
สิ่งที่ JR แข็งแรงเลยวันนี้ต้องบอกว่าความเป็น Engineering เรา มันกลายเป็นว่ามันตอบโจทย์
ค่ะ
ยกตัวอย่างเราทำงาน substation เรางานทำงานสายส่ง มันถูกบังคับด้วย ซี โอ ดี date เขาต้องส่งมอบโรงไฟฟ้า ไม่งั้นโดนปรับ เหมือนกันกับรถไฟฟ้า เราทำระบบเปลี่ยนสายอากาศไฟฟ้าเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย มันถูกยึดโยงด้วยโครงสร้างของ metro line ที่ต้องเปิด service
ค่ะ
ฉะนั้นงาน JR เนี่ยมันกลายเป็นงานที่โชว์ศักยภาพทางวิศวกรรม และสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เราทำงานมา เรายังไม่เคย delay เรายังไม่เคยถูกปรับ
ค่ะ
ประเด็นที่สองที่ตามมา JR ไม่เคยเข้าประมูลงาน แบบลักษณะทั่วไปไปประมูลร้อยโครงการเพื่อเอาสักห้าโครงไม่ใช่
ค่ะ
JR จะไป study โครงการเหล่านั้นก่อน ไปทำพื้นฐานว่าโครงการเหล่านั้นมีจุดเสี่ยงยังไง อย่างเช่นการไปซื้อแบบประมูลอุปสรรคใต้ดินเนี่ย JR ไม่ทำเพราะเราบอกแล้วเราไม่ใช่ไม่ใช่โยธา
ค่ะ
เราก็จะไม่เข้าไปประมูลงานประเภทอย่างนั้นแต่เราจะมองงานที่เป็น
ค่ะ
commissioning ระบบบนงาน engineering เพียวๆ แล้วเมื่อไหร่ที่งานอย่างนั้นเกิด ยกตัวอย่าง วันนี้สิ่งที่มันมันส่งเสริมศักยภาพประเทศไทยคือโครงการ อี อี ซี
ค่ะ
โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง สาม สนามบิน โครงการอู่ตะเภา
ค่ะ
มีหลายภาคส่วนที่จะขยายเรื่อง utility ทั้ง telecom แล้วก็ทั้งด้านวิศวกรรมไฟฟ้า
ค่ะ
สิ่งเหล่านั้นส่งผลกับ JR แล้วด้วยปัจจัยถามว่าทำไม JR จะกลายเป็นผู้แข่งขันและเป็นประโยชน์ ความเด่น JR วันนี้ผมว่าคือความเชื่อใจระหว่างเรากับ partner ที่ทำไม่ว่า partner เราข้างบนคือนายจ้างเราเนี่ยเริ่มเชื่อมั่นเราสูงขึ้น
ค่ะ
ประเด็นที่สองตัวล่างเราเองเนี่ย JR มีซัพพลายเออร์มีทีมงานเนี่ยร้อยกว่าบริษัทรายใหญ่ๆ หลายรายเข้ามาช่วยกับ JR กลายเป็น JR มีทีม partner ที่เป็นคุณ แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าซัพพลายเออร์บางรายเครดิต JR ที่ได้ไม่มีใครได้ในประเทศไทย มันกลายเป็นจุดส่งเสริมให้ JR ต้นทุนทางการเงินเราจะต่ำกว่าคนอื่น แล้วมันกลายเป็นจุดแข่งขัน JR ครับ
สำหรับ Exclusive Talk ในคลิปหน้าเราจะยังคงอยู่กับคุณจรัญวิวัฒน์เจษฎาวุฒิ ซี อี โอ คนเก่งของบริษัท JRW Utility จำกัดมหาชน โดยเราจะมาเจาะลึกถึงแผนการเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าเซ็ตของ JR กันค่ะ อย่าลืมติดตามกันให้ได้นะคะสำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แชร์ทูเทรด ดอท คอม หรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอด Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ